สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA ครับและในคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจากเรื่องของจอร์แดนพูลกับเดมอนกรีนโอ้มีคนบอกให้ผมทำคลิปนี้เยอะมากเมื่อวานนี้ผมขณะกำลังดู The Redeem Team นะของ Netflix อยู่ก็ถึงกับสะเดิดขึ้นมาเลยสำหรับคนที่ไม่รู้จักภาษาอีสานว่าสะเดิดแปลว่าอะไรแปลว่าสะดุ้งนะฮะมันเป็นข่าวที่มีมาแล้วประมาณวันสองวันแล้วแหละว่าทางด้านของเดมอนกรีนกับจอร์แดนพูลเนี่ยมีปากเสียงกันแต่ว่าหลายคนก็ออกมาปกป้องนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรสื่อเล่นกระแสให้มันแรงเกินไปเองจริงๆแล้วเขาอาจจะแค่ผลักอกกันหรือเปล่าหรือว่าต่อยแค่เฉียวๆนี่แหละตอนแรกผมก็ลงข่าวไปในเพจ MY Time ก็บอกว่ามีรายงานจาก อี เอส พี เอ็น ซึ่ง อี เอส พี เอ็น เนี่ยคนที่ให้ข่าวนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะนั่นก็คือพ่อใหญ่เอเดียนวาเลสกี้นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าชื่อในวงการที่เขาชอบเรียกกันก็คือไอ้วอกวอกนั่นเอง ดับเบิลยู โอ เจ นะคือคนเนี้ยปกติมีข่าวอะไรที่เป็นแบบวงในหรือว่าแบบข่าวสายฟ้าแลบใครจะเทรดใครอะไรเงี้ยคนเนี้ยค่อนข้างที่จะให้ข่าวแล้วค่อนข้างแม่นเหล่าแฟนๆบาสเนี่ยก็เลยเชื่อกันแล้วก็ค่อนข้างแตกตื่นทีเดียวครับว่าเอ้ย Golden State Warriors ทำไมทะเลาะกันรุนแรงอะไรขนาดนี้ซึ่งทางด้านผู้เล่นของ Golden State Warriors อย่างสเตฟเคอรีแล้วก็ตัวอันเดรกราก็ได้ออกมาปกป้องนะครับว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นแบบทะเลาะเบาๆไม่มีอะไรแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับที่มีการพูดกันมาก่อนหน้านี้ว่าจอร์แดนพูลเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปบอกเป็นแหล่งวงในเลยนะคือทางด้านของ Yahoo เนี่ยคนที่ชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็นเป็นนักข่าวของสำนัก Yahoo นะฮะเขาพูดประมาณว่าแบบตอนนี้จอร์แดนพูลมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปรู้สึกว่าแบบเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มยิงขึ้นแล้วก็ทำท่าทางกลางใส่เพื่อนร่วมทีมแบบจริงๆเขาไม่ได้พูดรายละเอียดขนาดนี้หรอกเขาแค่ใช้คำว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเออประมาณนี้เหมือนกูเริ่มดังแล้วเออซึ่งทางด้านของอีโกดาร่าก็ได้ออกมาทวิตตอบโต้นะครับว่าสิ่งเดียวที่ทีมเราจะไม่ทำเนี่ยก็คือจะพูดลับหลังจอร์แดนพูลเพราะว่าไอเนี่ยมันเป็นเด็กที่ดีนะมันมีมันไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแหล่งข่าวที่มาเนี่ยก็ไม่มีการเปิดเผยมั่วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวสำนักข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลของพฤติกรรมของจอร์แดนพูลที่เปลี่ยนไปเนี่ยมาจาก Golden State Warriors teammate ก็คือแบบเนี่ยเพื่อนร่วมทีมเนี่ยออกมาแฉเผยชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของเคมีในทีมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนทีมด่าเอาเอาเรื่องวงในไปบอกคนอื่นได้ยังไงแบบนี้นะฮะซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แฟนบาสโดยเฉพาะกับแฟนของทีม Golden State Warriors นะครับก็ได้ออกมาพูดนะว่าประมาณว่าแบบเออจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกพวกสำนักข่าวชอบสร้างกระแสทำให้คนทะเลาะกันเพื่อที่จะหาข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอ้สำนักข่าวก็โดนโจมตีกันหนักเลยครับคืออันนี้ที่ผมสัมผัสได้นะครับก็เพราะว่าตัวผมเองก็ได้โพสต์ข่าวนี้ลงไปนะก็จะมีความคิดเห็นหลายฝ่ายนะครับก็บอกว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าไม่ใช่อย่ามาโพสต์ข่าวเรียกกระแสอะไรแบบนี้คือผมก็มีโดนด่าบ้างบางส่วนแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคอมเมนต์นั้นจะถูกลบออกไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาลบเองหรือเปล่าแต่ทีนี้คืออันนั้นประเด็นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญก็คือว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังเถียงกันอยู่ไม่รู้ว่าจะยังไงเอ๊สรุปเรื่องจริงไหมไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวกำลังโดนด่าโดนด่าอยู่ปังสำนักข่าว ที เอ็ม ซี ก็คือถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนบ้านเราก็เหมือนอาจจะเป็นทีวีพูอย่างนี้หรือเปล่าแบบพวกสไตล์ปาปารัสซี่อ่ะชอบแบบว่าไปแอบถ่ายเอาข่าววงในแบบลับๆมาออกมาเปิดเผยเป็นภาพเงี้ยคือก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีแบบพวกแบบอ่าพวกนักบาสเล่นชู้กันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไปแอบถ่ายมาได้อย่างเงี้ยคือประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแหละได้โพสต์วิดีโอออกมานะครับว่าเป็นภาพของเดมอนกรีนเนี่ยต่อยทางด้านของจอร์แดนพูลแบบซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเปี้ยงเข้าไปอืม One Punch Man คือจังหวะต่อยเนี่ยถ้าหากว่าตะโกนว่า One นโอ้โห ผมว่าใช่เลยไปเดมอนกรีนไปมึงไปโตเออนิเมะได้เลย ภาพที่ออกมาเนี่ยเป็นเดมอนกรีนต่อยจอร์แดนพูลที่ค่อนข้างแรงมากๆเขาใช้คำว่าแบบจู่โจมไปเลยอ่ะซึ่งก็มีคนจับสังเกตได้นะครับว่ามันไม่ใช่การทะเลาะกันณเดี๋ยวนั้นณตรงนั้นมันเหมือนกับว่าทั้งคู่น่ะมีปากเสียงกันมาก่อนหน้านี้ยาวนานแล้วแหละคือเดมอนกรีนหมั่นหน้าจอร์แดนพูลมานานแล้วแม่งหลายเทือเลยเด้อบักเด็กนี่มาครั้งนี้ครับสองคนนี้ก็มีการเถียงกันแล้วจอร์แดนพูลไปผลักอกของเดมอนกรีนเดมอนกรีนเลยเปิดสวนใส่ซะแล้วเหตุการณ์นี้นะครับหลายคนเนี่ยก็เอาไปเชื่อมโยงกับคำให้สัมภาษณ์ของเคลย์ทอมสันก่อนหน้านี้ในช่วง Media Day นะครับว่าวิธีการเป็นผู้นำของเดมอนกรีนนะว่าเขาจริงๆอาจจะมีปากเสียงชอบบ่นชอบด่าพูดแรงๆบ้างแต่ว่านี่มันเป็นเหมือนวัฒนธรรมของทีม Golden State Warriors ใครที่ไม่พอใจอ่ะก็ไม่สมควรอยู่กับทีม Warrior นะประมาณนี้นะครับเหมือนพูดแซวๆเขาก็เลยว่ากันว่าอ้าวแสดงว่าจอร์แดนพูลเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่พอใจวิธีการนำทีมของเดมอนกรีนหรือเปล่าแบบชอบพูดด่าคือมึงจะพูดด่าโซตัสอะไรนักหนาว่ามึงก็บอกกูดีดิกูเป็นคนนะเว้ยมึงพูดจาดีๆก็ได้อะไรเงี้ยมึงไม่ต้องมาด่ากูเดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับเนี่ยครับเดมอนกรีนอาจจะตะโกนว่ามึงหมอบลงไปแค่นี้ทำไมทำไม่ได้ไปเจอในชีวิตจริงในวัยทำงานแม่งหนักกว่านี้อีกจอร์แดนพูลก็จะตะโกนว่าแบบทำงานอะไรกูไปทำงานออฟฟิศทำไมกูต้องหมอบลงด้วยอะไรนั่นแหละฮะก็เลยเกิดความไม่พอใจกันแล้วก็อาจจะเป็นที่มาของที่บอกว่าจอร์แดนพูลมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเพราะว่าแบบเหมือนเมื่อก่อนก็แบบเป็นเด็กกระจ๋องไงฟังเดมอนกรีนด่าไงก็ได้ก็ฟังเต็มที่ครับโอเคครับพี่ได้ครับนายงูนี้พอมาเริ่มดังอาจะได้เซ็นสัญญา contract ชุดใหญ่ปุ๊บเดมอนกรีนพูดปุ๊บอ่าเริ่มมีเถียงมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความเป็นไปได้นะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ว่านี่คือที่เขาวิเคราะห์กันน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับในขณะที่ทางด้านของเดมอนกรีนเนี่ยก็ได้ออกมาขอโทษทางทีมแล้วนะครับกับพฤติกรรมที่แสดงออกไปเพราะว่ามันสร้างความเสียหายกับทีมเยอะครับมีมูลค่าเยอะมากต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนครับว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อว่าจะอยู่กับทีม Golden State Warriors ต่อหรือไม่เพราะว่าเรื่องของเพดานเงินเดือนของทีมน่ะมันก็มีปัญหาอยู่แล้วแล้วสองคนนี้เนี่ยยังไงซะจอร์แดนพูลก็ได้สัญญาก้อนใหญ่ส่วนเดมอนกรีนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับทีม Golden State Warriors ต่อหรือไม่เพราะว่าถ้าเซ็นกับจอร์แดนพูลเนี่ยนั่นมันหมายความว่าเดมอนกรีนจะได้เงินน้อยลงถูกไหมฮะถ้าสมมุติว่าทีมจะเก็บทั้งสองคนนี้ไว้นะครับมันต้องมีคนใดคนหนึ่งแหละที่ไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเดมอนกรีนเนี่ยก็อยู่กับทีมมานานต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างตำนานให้กับทีม Golden State Warriors เลยแถมยังมีส่วนช่วยสำคัญไม่ว่าจะเป็นเกมป้องกันแล้วก็การนำทัพของเด็กๆก็คือเวลามีเด็กๆอะไรมาก็มีเดมอนกรีนนี่แหละคอยพูดพาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนั้นเคอรี่ไม่ได้ทำเคอรี่มีหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวผมซ้อมให้ดูอย่างเดียวครับถ้าใครใฝ่ดีก็มาทำตามผมแล้วกันประมาณนี้นะครับก็เลยเดมอนกรีนก็เลยกลายเป็นคนแบบเป็นคนพูดของทีมแบบนี้มันก็เลยสำคัญเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันจอร์แดนพูลฟอร์มมันดีขนาดนี้จอร์แดนพูลถูกตั้งความหวังว่าจะกลายเป็น the next generation ของ Golden State Warrior you know what I'm saying bro ก็คือถ้าหากว่าหมดเคอรี่ไปแล้วเนี่ยจอร์แดนพูลนี่แหละคือคนต่อมาสถานะของ Golden State Warrior ก็เลยแบบกลืนก็ไม่ได้คายก็ไม่ออกไม่รู้จะเอาใครดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนแรกมีแนวโน้มนะครับว่าทางด้านของ Warrior เนี่ยน่าจะเลือกจอร์แดนพูลมากกว่าเพราะว่าด้วยอายุแล้วก็ความคุ้มค่าในอนาคตคือต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงความคุ้มค่านะครับเดมอนกรีนตอนนี้อายุ สามสิบสอง ปีแล้วครับถ้าสมมติว่าเซ็นสัญญา สี่ ปีในอนาคตเขา สามสิบหก ก็จริงๆอาจจะใช้ ประสิทธิภาพของร่างกายได้เต็มที่แค่ สอง ปี ประมาณนั้นนะครับและอีก สอง ปีอาจจะเป็นแบบช่วงท้ายที่แบบอาจจะดูแบบไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ในขณะที่จอร์แดนพูลอ่ะถ้าเซ็นตอนนี้ระยะยาวไปนะโอ้ยังไงก็คุ้มเพราะว่าจอร์แดนพูลเพิ่งจะอายุยี่สิบสาม ปีถูกไหมฮะแล้วคนเนี่ยก็มองบอกว่ากระแสความชื่นชอบในตัวจอร์แดนพูลเนี่ยมันเยอะมากไม่ว่าจะในเรื่องของเกมบาสเกตบอลหรือว่าเรื่องของธุรกิจในการขายสินค้าอะไรเงี้ยยังไงจอร์แดนพูลก็คุ้มกว่ามันก็เลยเป็นแบบเหมือนกับว่าอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุนะที่ทำให้จอร์แดนพูลเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอันนี้สมมุตินะว่าจอร์แดนพูลมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจริงนะครับสมมุตินะมันก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอันนะครับว่าเดมอนกรีนเองก็ถ้าสมมุติว่าไม่ได้สัญญาที่ดีมากนักก็พร้อมที่จะออกซึ่งเจ้าตัวเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วครับว่าพร้อมที่จะไปที่อื่นนะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งที่ที่จะไปน่าจะไปเลเกอร์ครับเขาว่าอย่างงี้ไปเลเกอร์ใช่เพราะว่าหลังๆเนี่ยเดมอนกรีนกับเลบรอนเจมส์โอ้ยสนิทสนิทกันราวกับว่าไปเที่ยวเดินเซ็นเตอร์พอยต์มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้สตีฟเคยจะออกมาบอกนะครับว่าเขาหวังว่าเดมอนกรีนจะอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็จริงๆมันมีอีกเรื่องนึงนะครับที่พูดกันนะครับว่าคนที่แอบถ่ายคลิปนี้ออกมาเนี่ยทางด้านของสำนักข่าว ที เอ็ม ซี เนี่ยไปล่อซื้อมาด้วยเงินจำนวนประมาณ สองจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทโอ้ตอนนี้ก็เกือบ แปดสิบ แล้วถ้าหากว่าดูค่าเงินนะแปดสิบ ล้านบาทดูดิถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆมึงได้แปดสิบ ล้านว้าวตรงนี้เนี่ยทางด้านของทีม Golden State Warriors นะครับก็ได้ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการคดีเต็มรูปแบบเลยกับคนที่เผยแพร่วิดีโอนี้นะครับเพราะว่ามันสร้างความเสียหายเยอะมากคือต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนครับว่า เอ็น บี เอ คือธุรกิจที่ได้เงินจากความชื่นชอบของของคนอย่างอย่างพวกเราที่เป็นแฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียลิขสิทธิ์ดูซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซื้อตั๋วเข้าไปดูการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้แฟนๆเสียศรัทธาในตัวผู้เล่นซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะกับแฟน Golden State Warriors นะที่ผมอ่านดูนะก็คือบอกว่าเหมือนประมาณว่าแบบเคยชอบเดมอนกรีนมาก่อนนะรู้สึกว่าเข้าใจได้กับวิธีการคุมทีมของเขามันต้องมีบทตำรวจดีตำรวจเลวก็คือให้เคอรี่เป็นตำรวจดีแล้วเดมอนกรีนเป็นตำรวจเลวอ่ะเพื่อสร้างแบบว่า dynamic ของทีมอะไรอย่างเงี้ยในการเป็นผู้นำแต่การทำแบบนี้ของเดมอนกรีนมันก็เกินไปต่อยแบบนี้คือแบบถ้าเป็นอะไรขึ้นมาหนักขึ้นมาเนี่ยมันมันคุกคามแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ใช่การสั่งสอนอ่ะมันก็เลยทำให้ภาพพจน์ของทีมน่ะเสียซึ่งอย่าง Warrior เป็นทีมที่แบบภาพพจน์คือความสามัคคีเห็นไหมสโลแกนของเขาคือ strength in number คือรวมกันเราอยู่เราต้องสามัคคีกันไว้แต่มาทะเลาะกันแบบเนี้ยโอ้โห บอกเลยครับว่าอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากๆมีผลต่อเรื่องของการเงินมันมันไม่ใช่แค่การเงินของเดมอนกรีนคนเดียวนะมันเป็นเรื่องของการเงินของทีมเลยครับหลายคนอาจจะแบบภาพลักษณ์ของทีมมันเสียเออ branding มันเสียนะแล้วก็ มันก็มีคำถามอีกมาอีกนะครับว่าแล้วเคอรี่ทำอะไรอยู่เพราะว่าเคอรี่เองก็น่าจะอยู่ในสนามตอนนั้นเออถ้าถ้าถ้าหากว่าดูจากในคลิปนะครับแต่ว่าตัวเคอรี่เองตอนที่ทั้งคู่เถียงกันเคอรี่ก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยในฐานะผู้นำจริงๆเคอรี่น่าจะไปพูดอะไรหน่อยหรือเปล่าเพื่อที่จะห้ามปรามทั้งคู่เพราะว่าเหมือนเป็นตัวกลางอันนี้อันนี้คือจริงๆเคอรี่ไม่ได้บวกหรือไม่ได้ลบนะครับอันนี้คือผมไม่ได้แบบอยู่นิ่งๆก็ได้แต่ว่าอันนี้ที่ผมไปอ่านมาในพวกแบบ Reddit คือพันทิปของพวกฝรั่งนะเขาบอกว่าเอ้ยเคอรี่ก็อยู่ตรงนั้นก็อยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้มากอะทำไมไม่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 มี action อะไรสักอย่างเลยหรือว่าอาจจะเป็นว่าเหตุการณ์มันเกิดเร็วเกินไป หรือแล้วก็เคอรี่เองก็ไม่ได้คิดว่าจะมีการต่อยกันแบบนี้ หรือว่าแบบเออทั้งสองคนนี้มันทะเลาะกันแบบนี้บ่อยแล้ว ก็เลยคิดว่าไม่ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่คิดว่าจะมาเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนี้นะครับแล้วก็จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พวกเราอดีตนักบาส เอ็น บี เอ หรือว่านักบาส เอ็น บี เอ ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความรู้สึกนะครับเหมือนประมาณว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้ไอ้เรื่องนักกีฬาต่อยกันเถียงกันแบบนี้มันเกิดขึ้นโคตรบ่อยเลยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับพวกเขาเลย แต่ว่าที่มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะต่อยกันหรือจะทะเลาะยังไงกันก็ช่าง มันจะไม่มีภาพออกมาแบบนี้ อย่างเรื่องที่จอร์แดนไปต่อยหน้าสตีฟเคอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แล้วทุกคนก็ประสบความสำเร็จ พอมาย้อนอดีตเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้มันก็ดูเท่แหละมันก็ดูแบบอันนี้ใช่ไหมล่ะแต่ทีเนี้ยอันนี้คือมันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย ไม่ว่าคุณจะไปเล่าใน way ไหนอ่ะเดมอนกรีนก็ผิดเดมอนกรีนก็แบบโอ้คุณใช้กำลังยังไงคุณก็ผิด แล้วยิ่งกับสมัยนี้ที่เขาแบบไม่เน้นความรุนแรงอ่ะมันก็เลยกลายเป็นคนละความรู้สึกกันถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแบบเดียวกัน ในขณะที่ทางด้านของเดมอนกรีนตอนนี้ก็ได้ออกมาขอโทษทางทีมแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ยังอันนี้ตัวผมอาจจะยังไม่เห็นเองหรือเปล่า คือเดมอนกรีนยังไม่ได้ออกมาขอโทษจอร์แดนพูลนะ แล้วก็ยังไม่ได้มีบทลงโทษอะไรว่าเดมอนกรีนจะโดนอะไร ในขณะที่ทางทีมเองก็ทำการงดการซ้อมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยหรือให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องรอดูความคืบหน้าต่อไป ว่าจะสามารถแก้ไขได้หรือเปล่านะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับอ่ะท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรฮะ